ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ หกสิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ต้องจัดการก่อนเกิดปัญหา คือสติปัญญาในการแก้ความยากเริ่มจากง่าย ทำงานใหญ่เริ่มจากเล็ก ต้องจัดการก่อนเกิดปัญหา ประโยคนี้สอดรับกับ ยามสงบง่ายที่จะประคอง ยังไม่เกิดปัญหาวางแผนง่าย มีความหมายว่า เหตุผลที่จัดการและสลายภัยพิบัติได้ง่าย เป็นเพราะยังไม่มี กล่าวคือ จิตแห่งความทะยานอยากยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่ได้ก่อตัวเป็นความเสียหายจริง ต้องจัดการก่อนเกิดปัญหา บอกเราว่า ต้องเตรียมความพร้อมให้เต็มที่ จึงไม่มีภัย จริงอยู่ที่กระดาษขาวหนึ่งแผ่น เราจะระบายสีอย่างไรก็ได้ แต่ก่อนหน้านั้นต้องมีภาพร่างในใจเสียก่อน ในอดีตมีพื้นฐานที่ลึกอยู่แล้ว มิฉะนั้น กระดาษจะดีอย่างไร ก็ไม่เท่ากับผลงานที่ดีได้ เช่นเดียวกับการทำธุรกิจ คำว่าธุรกิจในภาษาจีน อ่านว่า เซิงอี้ ประกอบด้วยตัวอักษรสองตัวคือ เซิง แปลว่าการเกิด และคำว่า อี้ แปลว่าความหมาย ดังนั้นในการทำธุรกิจ เราจะให้เกิดความหมายอะไร นี่คือความคิดแรกเริ่มที่สุด ทั้งยังเป็นการชี้ทิศทางของจุดหมายปลายทาง หากจิตแรกเริ่มเป็นการให้คุณแก่ผู้อื่น เป็นประโยชน์ต่อมหาชนและทั่วล่า ถือว่าธุรกิจประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะจิตแรกเริ่มที่สร้างความซาบซึ้งใจแก่ตนและผู้อื่นได้ จึงสร้างปฏิสัมพันธ์จากความซาบซึ้งใจได้ ดึงดูดคน ทรัพย์สิน และวัตถุที่ต้องการมาอยู่ข้างกายได้ แต่การมีเพียงความคิดที่ดียังไม่พอ ยังต้องมีทีมงาน ทุนทรัพย์ และการตลาด เพราะไม่ว่าจะทำงานอะไร ความคิดทางอัตวิสัย ล้วนต้องปฏิบัติตามกฎภววิสัย ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบห้า กล่าวว่า คนเจริญรอยตามดิน ดินเจริญรอยตามฟ้า ฟ้าเจริญรอยตามเต๋า เต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ ดวงส่วนตนแข็งเพียงใด ก็มิสู้ดวงของชาติบ้านเมือง ดังนั้นอยู่ที่ใดก็ต้องเคารพกฎหมายของที่นั่น ประเทศจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ต้านทานกงล้อของยุคสมัยไม่ได้ ดังนั้นอยู่ในยุคสมัยใดก็ต้องเคารพกระแสนิยมของยุคสมัยนั้น แต่พลังของฟ้าดินจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่แข็งแกร่งไปกว่าต้นทานเต๋าที่ยิ่งใหญ่ แต่เต๋ากลับไม่แสดงปณิธานของตน เพียงคล้อยตามธรรมชาติของสรรพสิ่ง ให้สรรพสิ่งมาและไปตามธรรมชาติ นี่คือเต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ ดังนั้นไม่ว่าจะเตรียมการที่มีรูปอย่างไร ล้วนมิสู้ทำความเข้าใจกฎที่ไร้รูปเสียก่อน เมื่อกุมกฎได้ จึงสามารถเตรียมการล่วงหน้าให้ไม่มีภัยได้ จากนั้นถือการทำงานเป็นการฝึกปฏิบัติ และการฝึกฝนคุณธรรมเป็นการเตรียมทุนทรัพย์ จากนั้นเริ่มต้นจากทุกปัจจุบันขณะ โดยไม่แย่งชิงการเสพสุขและผลประโยชน์ ไม่ยอมแพ้ต่องานหนักและยากลำบาก ไม่หลงไหลในชื่อเสียง ผลประโยชน์และผลงาน และไม่หยุดการบุกเบิกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ณ เวลานี้ แม้งานที่มีรูปยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ทุนทรัพย์ที่ไร้รูปได้สั่งสมไว้อย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์ เพียงแต่รอโอกาสที่สุกงอม เมื่อมีคุณธรรมย่อมแปรเปลี่ยนเป็นการได้เอง ต้องจัดการก่อนเกิดปัญหา ยังมีความหมายแฝงอีกประการหนึ่ง คือ เมื่อไม่ถูกเรื่องเก่าพันธนาการ จึงสามารถปลดวางและสร้างสิ่งใหม่ได้ การเดินทางบนโลก ทุกคนล้วนมีประสบการณ์มานับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดหรือความสำเร็จ มีเพียงการปลดภาระในอดีตลง จึงสามารถปลดเปลื้องการจองจำตนเอง และไปสู่อนาคตที่ใหม่หมดจดได้ การปลดวางและสร้างสิ่งใหม่ที่ท่านเหลาจืออธิบาย คือสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะความว่างเปล่าคือเหตุปัจจัยเริ่มแรกของความมี ทั้งยังเป็นสภาวะสูงสุดของชีวิต ความหมายของชีวิตอยู่ที่การแผ่ขยาย มิใช่การรักษาไว้อย่างเหนียวแน่น ไม่ต้องสนใจว่าวันนี้ตนคือใคร พรุ่งนี้ล้วนต้องเป็นตนเองในแบบที่ดียิ่งขึ้น ดังนั้นจึงกล่าวว่าต้องจัดการก่อนเกิดปัญหา ต้องเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ ทั้งต้องปลดวางและสร้างสิ่งใหม่ นี่คือสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ของการแก้ความยากเริ่มจากง่าย ทำงานใหญ่เริ่มจากเล็ก โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง